สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับป.2 ป.3 ทุกคนนะครับ อพอดีว่า เราก็เรียนวิธีแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ มันก็ยังมีปัญหาในการวิเคราะห์แปลโจทย์ว่าจะใช้วิธีบวกหรือลบในการแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหม ตัวนี้ เอาแบบง่ายๆก่อน เราลองข้อนี้ดูนะครับ มีเนื้อหมูอยู่ 5 กิโลกรัม มีเนื้อไก่อยู่ 4 กิโลกรัม มีเนื้อไก่น้อยกว่า เนื้อหมูอยู่กี่กิโลกรัม อันนี้มันตัวเลขมันง่ายใช่ไหมมีเนื้อไก่ 4 มีเนื้อหมู 5 แล้วเนื้อไก่เนี่ยมันมี 4 ใช่ไหม มันน้อยกว่าเนื้อหมูอยู่เท่าไหร่ ก็ใช้วิธีการ ลบใช่ไหมก็ 5 ลบ 4 อย่างนี้นะครับ ใช้วิธีการลบกันได้ ไม่ต้องไปตั้งอะไรนะ <laughs> มันเป็นเลขตัวเดียวนักเรียนตอบไปเลยก็ได้1 1อะไร ต้องใส่หน่วยด้วยหน่วยคือกิโลกรัม ทีนี้ก็เสร็จแล้วที่มันง่ายแต่โจทย์ปัญหาที่เราเจอในหนังสือใช่ไหมมันจะเป็นตัวเลขที่เยอะแล้วคำพูดที่มันเยอะแยะ เยินเยอะมากกว่า นะครับ แต่มันก็คือวิธีการเดียวกันนั่นแหละนักเรียน มันคือวิธีการเดียวกันนะครับ แต่เราก็ต้องแปลโจทย์ให้เป็นด้วยนะ ลองอ่านดูข้อนี้ที่แบบยากนะครับ มีเนื้อไก่อยู่ 4,349 กิโลกรัม มีเนื้อหมูอยู่ 5,062 กิโลกรัมต้องซื้อเนื้อไก่เพิ่มอีกเท่าไรจึงจะ ได้เท่าเนื้อหมูอ้าว พูดมาเปลี่ยนแปลงจากแบบง่ายใช่ไหมพูดให้มันยากขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะขอแบบนี้นะนักเรียน เอาสูตรนี้คุณครูไปใช้นักเรียนจะสามารถแปลโจทย์ได้ถูกเป๊ะนะครับ เราเห็นมันตัวเลขเยอะใช่ไหม เราก็มาดูตัวเลข2ตัวเนี่ย ตัวไหน ตัวเลขเยอะเนี่ยใช่ไหม เนี่ยโจทย์ข้อนี้มันแบบยากใช่ไหมมันทำยาก เราหาวิธีเป็นแปลโจทย์ยากใช่ไหม เราก็ลองเอา จำนวนน้อยๆเนี่ยที่เราคุ้นเคยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย มาลองแทนดู เราก็มาดูนะตัวนี้มันเลข 4,000 กว่าอันนี้ 5,000 กว่าอันไหนคือจำนวนที่มัน เยอะหรือน้อยกว่าอันนี้น้อยกว่าใช่ไหม ในการที่จะทำแบบ ที่คุณครูพาทำเนี่ยนะ เราต้องแทนตัวเลขง่ายๆ ลงไป เดี๋ยวครูทำให้ดู อันนี้แทน 1 แล้วกัน แทน 1 นี่แทน 1 มีเนื้อไก่อยู่ 1 กิโลกรัมอย่างเงี้ย ตัวเลขตัวนี้มันน้อยกว่าใช่ไหม ตัวเลขตัวนี้มันเยอะกว่า ตรงเนี้ยจะแทน 1 เท่ากันได้ไหม อย่าไปแทนเท่ากันนะนักเรียน ต้องแทนให้มันสัมพันธ์กัน อันนี้ก็แทน 2 2 หรือ 3 ก็ได้ แทน 2 แล้วกัน นี่ใช่ไหม ทีนี้เรามาแปลโจทย์จากตัวเลขน้อยๆ นะครับนักเรียน เขาบอก เราก็มาแปลว่า มีเนื้อไก่อยู่ 1 กิโลกรัมนะ มีเนื้อหมู 2 กิโลกรัม ต้องซื้อเนื้อไก่เพิ่มอีกเท่าไรจึงจะได้เท่าเนื้อหมู มีอยู่ 1 ไก่นะ หมูมี 2 ต้องซื้อเนื้อไก่เพิ่มอีกเท่าไหร่ เพิ่มอีก 1 กิโลใช่ไหม ก็แสดงว่าไอ้ 2 เนี่ยมันทำอะไรมันถึงจะได้ 1 2 มันก็ต้องเป็นการลบใช่ไหม เรารู้เลยว่านี่มันคือวิธีการลบ แล้วเราก็เอาลบมาใส่ นี่ ลบมาใส่ แล้วเราก็เอาตัวเลข 5 เพราะว่านี่ไง ตัวนี้มันมาลบตัวนี้ใช่ไหมล่ะ เรารู้ว่าเป็นวิธีการลบแล้ว 6 2 แล้วก็ 4 3 4 9 เท่ากับ แล้วก็มาตั้ง 5062 ลบ 9 4 3 4 นะ คือการทด ทดตรงไหนก็ได้นักเรียน ก็ทดไป 2 ลบ 9 ไม่ได้ไปยืม 6 6 เหลือ 5 <coughs> นี่เป็น 12 12 ลบ 9 ได้ 3 5 ลบ 4 ได้ 1 0 ลบ 3 ไม่ได้ไปยืม 5 มา 5 เหลือ 4 แล้วก็อันนี้มันมาเป็น 10 ใช่ไหม 10 ลบ 3 เหลือ 7 ก็มาตอบ 713 หน่วยเป็นกิโลกรัม อย่างนี้เห็นไหม แต่ปัญหานะครับนักเรียน ถ้านักเรียนจะใช้วิธีการแทนตัวเลขน้อยๆ ให้เราเข้าใจโจทย์ง่ายๆ เราต้องดูนะว่าโจทย์ที่แท้จริงตัวเลข 2 ตัวตัวไหนมันเยอะกว่ากัน ถ้าตัวเลขตัวนี้มันน้อยกว่า เราแทนเลขลงไป ตัวนี้ต้องมาแทนเลขใหม่ที่มันให้มันมากกว่าตามด้วยใช่ไหม อย่างนี้นะครับนักเรียน จะเอาเท่านี้ก่อนตัวนี้เนาะ วิธีการเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปสอนในห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะ ก็สวัสดีครับ